สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องช่อง YouTube ควายไทยไล่ทุ่งครับมื้อนี้ก็ออกบ้านอีกแล้วพี่น้องครับ มาพ้อควายงามเพิ่นอยู่ข้างทางครับไม่แต่โตงามๆพอดีเจ้าของเราก็เลี้ยงอยู่นี่ล่ะพี่น้องเราว่าเรา อยากเปิดราคาให้พี่น้องท่านผู้ชมเกษตรกรได้รู้ครับผู้ใดสนใจเนาะครับก่อนอื่นก็บ่เป็นการเสียเวลาไปหาเจ้าของเราก่อนครับเอาหน้าสวัสดีคร
ครับสวัสัดีครับ
บ แนะนำชื่อท่านผู้ชมรู้จักไหมครับ
ผมชื่อเจษฎาพงศ์ครับนามสกุลดีสันเทียครับ
อันนี้บ้านใดครับนี่
เป็น อยู่บ้านหนองคันครับเป็นเขยชัยภูมิครับผม
โอ้เป็นเคยชัยภูมิอยู่บ้านหนองคันนี่แหล้วเนาะ
ครับ หนีโควิดลงมาครับมาเลี้ยงควายครับผม
โอ้นี่โควิดมาเลี้ยงควาย
ครับ
เลี้ยงได้โดนวันใดแล้วครับควายอ่ะ
เลี้ยงได้วังปีกว่าครับผม
บัดนี้คืออยากสิขายครับเป็นไดเลี้ยงแล้วมันบ่ดีบ่
ก็สิไปเก็บบักไม้ครับ
เอาหลายอาชีพพ้น
<laughs> มันบ่มีคนเบิงครับอยากขาย
โอ้บ่มีคนเบิ่งเนาะ อันนี้ในเขตของอำเภอภูเขียวแม่นบ่ครับนี่
ครับผม
เอาเพื่อบ่เป็นการเสียเวลาแม่แรกนี่เด้ครับเพิ่นซื้อหยังครับมาตัวใหญ่แท้
ชื่อกำไรเงินครับผมสูง139ครับ
โอ้แม่กำไรเงิน สูง139ลูกเพิ่นมีบ่ครับมื้อนี้
ลูกเพิ่น ผู้เฒ่าเพิ่นให้ลูกสะใภ้ครับเพิ่นบ่ให้หมาครับผม
โอ้แสดงแล้วในท้องนี้เป็นไงครับทับแล้วติ
ในท้องได้6 เดือนครับ
ทับพ่อใดไว้ครับ
หลานบักตะวันฉายครับผม
หลานตะวันฉายโตอยู่โคราชบ่หรือโตเสียกัก
ตัวยุโคราชครับ
โอ้โตได้แคมนะเนาะ
ครับผม
เอาน่าจะจับเชิดเชิดในเพิ่นเบิ่งด้วย เพิ่นอายุหลายปานใดครับเนี่ย
ตัวนี้ก็ว่าง6 ปีเนี่ยครับลูก 3ในท้องครับ
6 ปี เพิ่นมีเรามีเสียสายบ่ครับตัวนี้
ตัวนี้ก็ตั้งแต่ผมเกิดมาเห็นลุงเลี้ยงแล้วล่ะครับมันก็น่าจะเป็นเชื้อสายของมันนะครับบ่ฮู้ต้นสายครับเนาะมือใหม่
ตาแต้มแก้มจ้ำขออ่องอ่างใหญ่หนังหนาเบิดเลยเนาะ
ครับผม
แสดงว่าเจ้ากับบ่รู้ประวัติเพิ่นปานใดเอามาน้ำลุงเต
มาน้ำลุงครับพี่น้องกัน
มาแต่เสื้อสายทั้งโคราชเนาะ
ครับผม
พี่น้องเบิ่งเขาก็งามหน้าตาก็งามเลยพี่น้อง แต่ว่าบ่มีลูกติดมีแต่ลูกทับไว้ในท้องเนาะหน้าเนาะ
ครับ
ป๊าดพวกครับเบิ่งพี่น้องงามบ่ครับควายเพิ่นน่ะ อ่างใหญ่ครับพวกอ่างหนาอ่างใหญ่ปู้แสดงว่าเพิ่นเคยฝึกสมาธิอยู่ได้นอน <laughs> ยืน
มันงามอยู่ครับควายตัวนี้
สูง
<laughs> พูด
139ว่าดีครับ
ครับ
ทับไว้เรียบร้อยแล้วเด้พี่น้อง
เบิ่งเอาครับมันยืนไห้สง่าพูดแล้วครับ
โอ้นี่ควายเพิ่นฝึกมาดีอยู่ครับพอจับขึ้นก็ยืน ผมมีตำหนิอย่างจากย่างมันบ่ครับเนี่ย
บอครับบอ
โอ้ยห่างกับงามแม่พี่น้องครับว่า
เบิ่งเอาครับนะ
ห่างเป็นพุ่มงามงาม
<laughs>
เฮ้ยพี่น้องเบิ่งคักๆครับควายงามมันเป็นจังซี่เด้พี่น้อง เราเอามาลามไว้ข้างทางเนี่ยแต่เก่าผมก็เที่ยวมาเส้นนี้ผมบ่ค่อยเห็นครับนี่ มามื้อนี้เห็นตัวบางใหญ่ก็เลยแวะเบิ่งพอดีครับนี่ แต่ว่าในท้องทับเราเด้อพี่น้องแต่ว่าลูกติดบ่มีเราสิเปิดในราคาแม่เดียวเนาะหน้าเนาะมื้อนี้เนาะ
ครับผม
เบิ่งครับตาแต้มแก้มจ้ำดีบ่พี่น้องพวก
ฮะ
บ่มีตำหนิอย่างอยากย่างควายก็ประมาณ 5-6 ปีครับ ตัวนี้สิห้องไว้ลายบันไดหน้าตัวเนี้ย
ห้องไว้200,000 กว่าครับ
200,000กว่าลายบันได
ก็ กว่ามาต่อเอาครับ
กว่าต้นๆบ่หรือกว่าปลายๆ
<laughs> กว่ากลางๆครับ
กว่ากลางๆเอาต่อรองกันได้เนาะถือใจเนาะหน้าเนาะ
ครับผม
เอาเป็นตัวต่อไปมีอีกบ่ครับซุ้ม
มีอยู่ครับมีอยู่
ไปพี่น้องไปให้แม่เพิ่นกินข้าวโอ้กินหญ้า ไปครับไปเบิ่งตัวหนุ่มสาว บ่แม่นลูกเพิ่นเด้ครับคนละเรา โอ้แต่ว่าก็เบิ่งตามสภาพเนาะหน้าเนาะ
ครับ
เพิ่นเล่นสปามาเจียงคุณลุนกินเล่นอยู่พี่น้องครับนี่เอา น้ำลงมาแล้วพี่น้อง ตัวนี้เป็นบ่าวซ้ำน้อยบ่ครับบักเถิกตีเนี่ย
มันนี่บักเถือกครับลูกซ้ายเบิ้มครับ
ลูกสายเบิ่มพันล้าน
ครับ
เพิ่นอายุหลายบันไดตัวไหนครับ
ตามนาเขาก็ปี4 เดือนปี5 เดือนพุ่นละครับ
ปี 5 เดือน แม่เพิ่นเด้ครับเราทั้งใด
แม่เพิ่นเนี่ยครับซื้อม้า ลงม้ากับมาซื้อควายครับซื้อมาได้ตัวหน่อยๆพุ่นละครับเนี่ย
โอ้แม่พื้นบ้านบ่หือ
ครับแม่พื้นบ้านครับ
ปาด
แม่มันสูง142ครับตัวนี้
โอ้บ่พื้นบ้านแล้วคัน142
ไปขอแบ่งเพิ่นมาครับหนีโค้วิดมา
โอ เป็นลูกของแม่ควายที่อายุอ้วนเป็นนั่นอายุจากปีก่อนไหนน่ะ
ปี4 เดือนครับ
ปี 4 เดือนเพิ่นสูงหลายปานใดแล้วตอนนี้
137ครับ
137โอ้ปี4 เดือน137ครับออกจากแม่พันธุ์ดีด้วยพี่น้องแม่เพิ่นสูง142พุ่นนะครับบ่แม่นแม่พื้นบ้านเด้ครับนี่ บักถึกพี่น้องครับ
หน้าผากใหญ่อยู่ครับ
ผู้ใด ลูกเบิ่มเด้ครับนี่ลูกเบิ่มเพิ่นสิเป็นจังซี่ล่ะพี่น้อง <laughs> ตาแข้งดากนี่ดากเป็นเอกลักษณ์เลยครับตันมึกกึกเลย แต่ว่าเพิ่นบ่ได้นอนขี้ตมอยู่ตัวเดียวเพิ่นเลยเป็นงุนงิดงุนงิด
<laughs>
ความสูงความใหญ่ได้เบิดเลยเนาะหน้าเนาะนี่เนาะ
ครับ
ปี4 เดือนแม่ครับสูง100กว่าแล้วแม่พี่น้องเบิ่งดูผัวครับ เราบ่มีคนเลี้ยงให้เราจะไปเก็บหมากไม่เรา สิเปิดราคายกคอกพุ่นละมื้อเนี่ย
ฮ่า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 
ตัวนี้ได้หน้าที่ห้องไว้ทำใดเนี่ยตัวเนี่ย
ตัวนี้ว่า37,000นี่แหละครับ
37,000เนาะครับลูกสายเบิ่มเด้อพี่น้องครับนี่ อ้าวไปตัวต่อไปบัดนี้นะต่อรองกันได้ทุกตัวแล้วเนาะ
ต่อได้อยู่ครับตัวนี้ ครับ
แล้วตัวทั้งใดเนี่ยก็สิเกียร์ขี้ตมล้มอ้อมเด้อพี่น้อง
มานี่มา ตัวนี้มันเกี่ยขี้ตมครับ
โอ้อันนี้เป็นสาวซ้ำน้อยติ
สาวซ้ำน้อยครับ
สาวซ้ำน้อยอายุจากปีครับปีกว่าบ่
อันนี้สายเพชรอุดรครับนี่
สายเพชรอุดร
อันนี้สูง124ครับ
124อายุนี้ครับ
เชียงเชียงเลยตัวนี้ปี ปี5 เดือนปี6 เดือนครับประมาณนี้ผมเลี้ยงไว้ตัวนี้ผมเลี้ยงมันได้7 เดือนครับซื้อมาได้ตัวหน่อยๆบุญครับ
เรียกเจ็ดเดือน ลูกสาวเพชรอุดร
ครับ
ตาแต้มแก้มจำ
มันเป็นสายเพชรอุดรครับ
สายเพชรอุดร
ครับผิวดีตัวนี้
ตาแต้มแก้มจำพี่น้องคออ่องเด้งหมุนครับถุงน่องอาจสีขาวอยู่แต่ว่าเพิ่นเกียกขี้ตมมาพี่น้อง
ขาวอยู่ครับขาวอยู่
นี่ครับเป็นลูกสาวที่สวยงาม
เบิ่งมันยืนครับมันเชื่องคือหยังเนี่ยควายบ่ได้มัดเชือกกับโตครับ
เนี่ย ปล่อยยังซี่แล้วมันก็ยืนสง่ายุ่งเสียเนาะ
ครับ
นี่แหละพี่น้องเพิ่นเอิ้นเรากอดดีครับเหนียวพ้าเป็นกับเป็นน้ำเลยครับพี่น้องบ่ต้องหักโดนครับนี่เบิ่งยืนเทอเลอร์อยู่เนี่ย
แมนครับแมน เบิ่งมันยืนให้อันนั้นแหละครับ
เป็นสาวซ้ำน้อยครับทายาทเรากอดีเทิงพี่น้องครับนี่ ตัวนี้นี่ครับสีว่าไว้ทำใดนี่นั่นนี่
ตัวนี้36,000ครับ
36,000ต่อรองกันได้เนาะ
ครับ
อ้าวตัวต่อไปครับตัวนี้ป่ะ
ครับ ตัวนี้
ผมมีเสียกแจ็คตัวเลยครับของเราอ่ะ
<laughs> บ่มีเชือกครับ
ตัวนี้ก็เป็นผู้สาวซ้ำน้อยกันหมดนั่นนี่
อันนี้ลูกสาวเทพมงคลครับ
ลูกสาวเทพมงคล มันสูงลายปันไดแล้วครับตัวเนี้ย
130ครับ
130 130อายุลายปันไดครับ
1 ปี 2 เดือนครับ
โอ้ปี2 เดือนใหญ่ก็ตัวบังหันอีกด้วยนี่แม่
ครับผม
โอ้พี่น้องอาจสิบ่เห็นควันเห็นหางคักปันใดด้วยครับเจ้าเพิ่นเล่นสปามาแต่ว่าควายเจ้าบ่มีตำหนิหยังจากตัวแม่นบ่ครับนี่
บอครับบอตัวนี้ซื้อมาตัวแรกเลยครับไปเอาอยู่ฟาร์มอยู่อัน
งามๆทั้งนั้นครับนี่ เนี่ย
กุดลังอันอย่างปีปทุมสารคามพุ่นครับ
ตาเตี้ยมเจียมจำคออ่องครับถุงน่องขี้ตมพี่น้อง
ถึงน้องกี่ตม
<laughs> คออ่องสองอ่องคุณด้วยเนี่ยพี่น้องสองสามอ่องหัวครับตา
ครับ
เจียมจำดีเทิงพี่น้องเลย
ตัวนี้เชื่องเชื่องครับเชื่อง
โอ้ ควายเรามีแต่ ตัวเชื่องเชื่องไหมครับเราไม่ได้ล่ามนี่ครับนี่ล่ามจะบักเถิกบักเถิกขึ้นจะเหมือนกับมู
ครับ
ตัวนี้ได้น่าที่ห้องไว้ซ้ำใดครับนี่
128,000ครับ
128,000
ครับ
นี่พี่น้องอ้าวตัวต่อไปอีกตัวได้หน้าวันนี้
นี่ตัวนี้ครับ
พี่น้องก็ต้องขออภัยหลายๆด้วยครับบ่ได้นัดเราไว้เราเลยบ่ได้ล่างครับเปิดแบบจังซี่ล่ะพี่น้อง
ตัวนี้แม่มันสูง146ครับนะ
โอ้เนี่ยตัวลูกสาวหันน่ะ
ครับผมไปแบ่งเพิ่นมาครับ
ป๋า โอ้แม่146แต่พอลูกเพิ่นโตใหญ่เข้าเน่าเข้าเน่าแล้วเนาะน่าเนาะ
ครับมันเป็นควายฟาร์มเพิ่นครับ
เอา ไฟฟาร์ม อันนี้นะเอาบัดนี้เหลียวบ่เห็นหยังเลยพี่น้อง
<laughs>
เป็นสาวซ้ำน้อยคือกันบ่น่าเนี่ย
อันนี้สาวซ้ำน้อยครับ
โอ้เพิ่นอายุหลายปานใดแล้วนะครับนี่
ควายบาง20 เดือนเนี่ยครับ
กว่า20 เดือนพี่น้องสิเบิ่งมองใด
อันนี้สูง133ครับ
โอ้สูง133เพิ่นมีเราบ่น่ะ
อันนี้เอามาในบ้านเนี่ยครับอันซื้อมาบาง4 เดือนบางหันนะครับแม่มันสูง142ครับ
โอ้แม่เพิ่นก็สูงนี่ครับนี่แต่ว่าเพิ่นเป็นลูกสาวของตัวใดครับตัวนี้
อันนี้ อันนี้ไปมักครับมักก็เลยซื้อมาครับเพิ่นแบ่งให้
ที่ บ่รู้จักพ่อเพิ่นแม่นบ่ครับ
บ่ฮู้จักครับแต่ควายมันงามอยู่ครับสีดอกเหล้าตัวนี้ครับ
บ่ฮู้จัก เห็นแต่สีขี้ต้มเลยครับตอนนี้
เห็นได้สีขี้ตมครับ
พี่น้องเต้าคันผู้ใดสนใจค่อยมาเบิ่งตอนเพิ่นล่างเราเด้อครับผมไทยพี่น้องเบิ่งแบบด่วนๆมาพ่อของเราอยู่ข้างทางนะพี่น้องครับก็เลยบ่ได้ล่างเนาะหน้าเนาะ
ครับ วาสนาได้พ้อกันซื้อครับ
นี่แหละครับพ้อกันโดยบังเอิญก็ถ่ายแบบจังซี่ล่ะพี่น้องครับ
หาบ่ได้
แต่ว่าเราว่าแม่เพิ่นสูงอยู่เพิ่นก็สิงามอยู่ล่ะเนาะหน้าเนาะนี่
งามงามครับแม่มันงามอยู่ครับ
เป็น ควายสาวซ้ำน้อยคือกันครับตาแต้มแก้มจ้ำคออ่องคือกันเบิดล่ะครับเจ้าตัวนี้เกียกขี้ตมลายก็มูว่าอยู่ใกล้หนองน้ำ
อันนี้ลำตัวยาวดีครับตัวนี้แม่มันก็สูงอยู่ครับ
ยาวดี แม่เพิ่นสูงตอนนี้เพิ่นสูงหลายเท่าใดเนาะหน้านี่
132ครับ
132แล้วเด้พี่น้องครับนี่สาวซ้ำน้อยเด้ครับ20 เดือนนะเบิ่งเอา
<laughs>
แต่ว่าขันซั่นก็สิเห็นหางเห็นหยังงามดีเบิดแล้วหน้าเนาะแม่นบ่
งามงามรับประกันทำนี้ทุกอย่างครับ
บ่แม่นเอาขี้ตมโปะหางดอกไว้บ่น่ะ
บ่มีครับกัน
บ่มีหยังเนาะ
<laughs> บ่
4-5 ตัวแล้วนี่รับประกันตำหนิทุกอย่างพี่น้องครับนี่
ครับ
ผู้ใดสนใจก็มาเบิ่งเอาอยู่บ้านหนองคันเด้อพี่น้องเบอร์โทรอย่างหน้าเบอร์โทรฝากเบอร์โทร
084ครับ
084
911
911
3129ครับ
3129เนาะ
ครับ
ผู้ใดสนใจตัวใดหรือว่าสิเหมายกข้อก็โทรมาต่อรองกันได้ราคาห้องไว้เพื่อต่อทั้งนั้นล่ะเนาะหน้าเนาะ
ครับอันตัวนี้ขาย58,000ครับ
โอ้ตัวนี้วันบอกราคาติวัน
ครับ
โอ้ตัวนี้58,000พี่น้องต่อรองกันได้เลยครับเด้อผู้ใด
มาต่อกันเอาครับกันมาก
ครับมาโลดบ้านหนองคันนี่แหละไปมาสะดวกพี่น้องควายงามอำเภอภูเขียวเจ้าของเราสิไปเก็บหมากไม้สวีเดนบ่นะ
ครับ
เราว่ามีคนเลี้ยงให้พี่น้องครับเบิ่งควายเราตาสีตายจังอย่างนี้ครับว่าตัวแม่ยังตัวงามหลายพี่น้อง เอาผู้ใดมักก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ได้เด้อครับมักตัวใดก็โทรมาสอบถามเราได้โดยตรงพี่น้องครับ
คร
ขอบัคุณทุกท่านด้วยครับที่ติดตามรับชมครับสวัสดีครับ
บ สวัสดีครับ